สวัสดีครับ <coughs> พี่ยูโรจากช่อง Euro Channel นะครับ พอดี <coughs> พี่ไม่สบายนิดหน่อยนะ ก็เลยหายไปประมาณ วันสองวันนะครับ เสียงนี่ยังไม่ปกติเลย <laughs> วันนี้จะพามาเล่นเกม หักกระดูกนะครับ ยังไม่รู้เหมือนกัน ตอนแรกนึกว่าเกมยังโหลดไม่เสร็จนะครับ แต่เหมือน รู้สึกว่าตัวละครมันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า เพราะตอนนี้ที่เดินเดินดูเนี่ยมีเหมือนมีให้ซื้อตัวนะ แล้วก็ให้มีเนี่ยซื้อกะโหลก กระดูก กระดูกแขนกระดูกขากระดูกตัวนะ มี rebirth ด้วยเกิดใหม่ นี่ unlock อะไรไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ เสียงพี่อาจจะแปลกๆหน่อยนะ ยังไงไม่รู้เนี่ย ไหลไปแล้ว โอ้ย คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  หยุดละ อ๋อ ต้องทำยังไงก็ได้ให้กระดูก หักเยอะที่สุดมั้งเนี่ย ไปเลยพี่ต้องบังคับไหมเนี่ย บังคับไม่ได้อะ AFK คืออะไรอ่ะ มันจะทำให้เหรอ พี่ไปลองบังคับไม่ได้นะ บังคับไม่ได้อะ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยไปไกลเลยรอบเนี้ย เฮ้ย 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 รอบนี้ไปไกลมาก เฮ้ย ไปถึงไหนเนี่ย เฮ้ย สุดแล้วใช่ไหม เอ๊ะ New High Score 270 อันนี้อะไรกายพัน อยากลองซื้อครับ ลองซื้อนะ กะโหลกระดับ2อ่ะ พี่ up level แล้ว อ่ะ แล้วไงต่อ ไง ยังไงนะดูดิ ดูคนอื่น อะไรนี่คนนี้ยังกันนอน ไปเลย เฮ้ย มันล้มเองนะ พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ย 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 ติดละ เมื่อกี้พี่รอดไปได้ไงเนี่ย งง เมื่อกี้พี่ไปตั้งไกล FK ดิมา โอ้ยโอ้ย โอ้ย AFK คือ เขาจะเดินให้มั้ย จริงด้วยต่อเนื่องเลย สมมุติเราไม่อยู่เราก็ทิ้งไว้นะ ปล่อยให้กระดูกมัน ไปของมันเอง แล้วตาเมื่อกี้พี่ไปสุดทางได้ไงไม่รู้แปลกมาก เฮ้ยกึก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  บังคับก็ไม่ได้ โอ้โอ้มีเร่งสปีด โอ้ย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  โอ้ยกกกกกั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 ก เอ้ย นี่ไงสุดทางแล้ว เอา AFK ออกก่อน โอ้ ตังเป็นพัน เฮ้ย ตัวสีทองเฉย ทำไมอ่ะ ตัวสีทองได้ไง เพราะอะไร <laughs> เราลองซื้ออันนี้กันครับ เกิดอะไรขึ้น อ้าว เป็นสองหัวแล้ว แล้ว rebirth น่ะ ขอดูหน่อยนะ คืออะไรเนี่ย ต้องมีเงินเยอะมากเลยครับ ต้องไลค์กลุ่มอันนี้ 2,000 ได้อะไร โอ้ย ตอนนี้กำลังงงมากเลยครับว่าสรุป point ของเกมคือ ชนไปเรื่อยๆครับ หักกระดูก แงะ ไปละ เด้งดึง โอ้ โอ้ย โอ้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  จริงๆมันก็อยากให้ชนเยอะๆนะ จะทำให้เรากระดูกหักเยอะ New High Score นะ โอ้โห คูณ3ด้วย New High Score จริง อ๋อ เหมือนรอบทองนะ อ๋อ นี่ไงขั้นต่อไปเป็นหนอน อ๋อ เราก็ต้อง เก็บเงินไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อไปเปลี่ยนรูปร่างนะ อันนี้ลอง อัพกระดูกอะ อัพอีกอะ ไอ้ <laughs> เดินมั่วซั่ว ไป หาเงินต่อ อ๋อบิดเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย ต้องไปถึงตรงนั้นให้ได้ครับ เนี่ยถึงตรงเนี้ยแล้วจะเร็ว น่าจะจบอยู่ โอ้ย กระดูกหักใหญ่แล้ว โอ้โอ้ย แกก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 อยู่เนี่ย จบครับ 1,000 ซื้ออันนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้พี่เดินผิด <laughs> 555แล้ว เดี๋ยวรอบต่อไปพี่จะเก็บซื้ออันนี้นะ 4,000 ไป ลองดู AFK ก็เหมือนออโต้นะครับ พี่จะเก็บจนถึง 4,000 นะ จะเปลี่ยนเป็นหนอน โอ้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 ว้าว ได้สปีดพอดี โอ้ยโอ้ย ก็คือทำยังไงก็ได้ให้กระดูกหักเยอะที่สุดนะครับ จะได้เงินเยอะ แอะ ได้ 1,000 ละ อีก3รอบ ไปเลย อ๋อ แถวข้างล่างครับ แถบข้างล่างเมื่อกี้เนี่ย 3/10 ถ้าเราถึง 10 น่าจะได้เป็นตัวทองได้เงินคูณ2คูณ3นะ ต้องเล่นอีกตั้ง7รอบกว่าจะได้ตัวทอง อ๋อ ปิวแล้ว โอ้สปีดเดียวว้าวว้าวได้เงินเยอะเลยรอบนี้ โอ้ยไหลยาวเลยไหลยาวเลยแอะแอะแอะ นั่นนี่ให้น้องๆดูนะ ข้างล่างเห็นไหม 4/10 ถ้าพี่ได้10รอบพี่ก็จะได้สีทองนะ ก็จะคูณ2นะครับ คูณ2คูณ3เงินนะ เดี๋ยวดูกันว่าคูณ2หรือคูณ3เล่นให้ครบก่อน จะเปลี่ยนเป็นตัวหนอนเนี่ย อ๋อย บิ้ว ว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวนี่5รอบแล้วนะ ตกพื้นเลย หักหักหัก ยังไม่ถึง 4,000 นะครับ อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นนอน ยูฮู ไปเลย เล็งนะ ให้มันตรงกับนี่สปีด โอ้ย โอ้โอ้โอ้ไปแล้ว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  ว้าว เอากระดูกต้องหักเยอะที่สุดครับเพื่อเงิน แมวไม่โดนอะไรเลยแบบนี้แอะ 1,000 ได้แล้วพี่ไปเปลี่ยนเป็นตัวหนอนก่อน กลายเป็นตัวหนอน อันนี้อะไรเนี่ย หนอนแล็กดอล <laughs> ก็เปลี่ยนรูปลักษณ์ไปเรื่อยนะอันนี้น่าจะช่วยเพิ่มให้ได้เงินเยอะขึ้นนะครับ นี่ก็ลองอัพไปเรื่อยนะ เดี๋ยวเราลองเล่นให้ถึงตัวสีทองอีกสักทีนะครับ ออโต้ไปเลย วิว โอ้ย โอ้ย เรากลายเป็นหนอนไปแล้วเนี่ยไม่ใช่คนแล้ว อุ้ยคนสีแดงเมื่อกี้ไปเร็วอะ อุ้ยเงินเยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย 1,600 เงิน 8,900 โอ้โห เงินเยอะ แอะแอะ แอะแอะ คนนู้นเป็นไฟเลยอะ New High Score อีกแล้วไปต่ออีก3รอบนะครับจะได้สีทอง ไปเลย สปีด โอ้ยรอบนี้ไม่ค่อยเร็วนะช้าอยู่ อุ้ย2,100ไปเลย ก็อยู่ โอ้ยกระดูกหัก ตาย หยุดละ โอ้อีกรอบหนึ่งสีทองละอ้าว โธ่กดออกปุ๊บกระเด้งกลับเข้ามา เอาไปอีกรอบหนึ่งนะครับจะได้เป็นตัวสีทองแล้วไปเลย คือ ถ้าน้องๆชอบเล่นเกมแบบ เพลินๆนะสะสมเงิน เพื่อที่จะ อัพตัวละครไปเรื่อยๆนะครับ รูปร่างมันก็แปลกๆนะ <laughs> อันนี้เหมือนหนอนนะ เพลงเดียวกับไอ้นี่เลยนะ Go Garden โอ้ย 29,000 เนี่ยเงินยังไม่พอครับ ถ้างั้นเรา นี้ก่อนนะ อัพตรงนี้เลย ไหนๆก็ระดับทองมาแล้ว เอาเยอะๆไปเลย เรียบร้อย สะสมครบละ ต่อไป ดูซิพี่จะได้ตังค์เยอะไหม ไปเลย ไปโดนสปีดด้วยนะ ไปเลย ขอตังค์เยอะๆนะ เอา อย่านะ อย่าเพิ่งหยุดสิ ไปไกลๆหน่อย ไปไกลๆหน่อย อุตส่าห์ได้คูณ นึกว่าจอดแล้วเมื่อกี้ <laughs> หวาดเสียว จบซะแล้ว คูณไหม คูณ3จริงด้วย 10,000 โอเคครับน้องๆ เป็นเกมผ่อนคลายนะครับ ตัวอะไรไม่รู้นะพี่ควงเลยนะ งอควงหาง อันนี้ก็จะกลายเป็นตัวอะไรไม่รู้ครับ ดูสิ <laughs> ควงหาง ว้าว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  เป็นเกมแรกครับที่ตัวละครพี่หน้าตาเป็นอะไรก็ไม่รู้ เอ้ย กดกระโดดดิ เฮ้ย หางมันดิ้นไปดิ้นมาด้วย เฮ้ย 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 เหมือนตัวอะไร ไส้เดือนนะเนี่ย <laughs> โอเคครับน้องๆ ดูนี่สิ มีอะไร <coughs> บะหมี่ โอ้เยอะนะ โอ้มีตัวเยอะมากครับ เล่นไปเรื่อยๆนะก็เปลี่ยนรูปทรงไปเรื่อยๆ น้องๆคนไหนชอบก็เข้ามาลองเล่นดูนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค วันนี้พี่ไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่อง Euro Channel ด้วยนะ Euro Channel 55 นะครับ จำไว้นะ Euro Channel 55 ถ้าไม่มี 55 จะเสิร์ชไม่เจอนะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะว่าเกมหน้าพี่จะเล่นเกมอะไรนะ วันนี้เสียงพี่แหบๆนิดนึงนะ พี่ยังไม่ค่อยหายดีเท่าไหร่ครับ ขอบคุณน้องๆที่มาดูคลิปพี่นะ บ๊ายบาย ไปแล้ว บ๊ายบาย ควงหน่อย ควง ว้าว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  บ๊ายบายครับ